สวัสดีนักลงทุนและเทรดเดอร์ที่รัก โครงการในการติดต่อ GURU Markets ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจเรา ผู้ชมที่รักฉันขอให้คุณชอบวิดีโอนี้ การยกนิ้วของคุณเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาโครงการ GURU Markets ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบตัวบ่งชี้พื้นฐานหลักขององค์กรกับคุณ Oracle Corp Ticker ORCL ตรวจสอบตามข้อมูลณวันที่ 15 พฤษภาคม 2024 โดยการจำแนกประเภท GURU Markets บริษัท Oracle Corp อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Soft Business มีองค์กร 42 แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัท หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวของบริษัทที่เป็นปัญหาได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงตารางที่มีการจำแนกประเภทตั๋วของบริษัทนั้นฟรีและเปิดกว้าง กรุณาแบ่งปันวิดีโอในหมู่เพื่อนของคุณ เอาล่ะเพื่อนๆมาเริ่มกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Oracle Corp มูลค่า 332.21 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ 1,183 พันล้านดอลลาร์ Oracle Corp คิดเป็นสัดส่วน 28.093% นี่เป็นหนึ่งในผู้นำของหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 5.43 พันล้านดอลลาร์ มูลค่าตามงบดุลของหมวดย่อยอยู่ที่ 151 พันล้านดอลลาร์ Oracle Corp คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 3.6 เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์และการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Oracle Corp ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดร้อยละ 28.093 มูลค่าตามบัญชีคือร้อยละ 3.6 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 87% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามบัญชีขององค์กรในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน การประเมินบริษัทขั้นสุดท้าย Oracle Corp จะถูกสาธิตในช่วงท้ายของวิดีโอ โปรดดูความคืบหน้าการวิจัยให้จบ ภาระหนี้ขององค์กรมีมูลค่า 84.917 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ 1,563.8 ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท ส่งผลให้ระดับหนี้ของบริษัทแย่มาก -2 จุด ยอดคงเหลือของมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อกำไรคือ 31.9 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ 41.5 ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง 23% การประเมินมูลค่าตลาดเป็นกำไรโดยเปรียบเทียบกับประเภทย่อย D 1 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 10,643 ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 14,748 ล้านดอลลาร์ และมากกว่าปัจจุบันถึง 38.6% การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ 6.3 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ 4.7 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง 34% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 52,510 ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในอีก 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 72,770 ล้านดอลลาร์ มากกว่าปัจจุบันถึง 39% การประมาณยอดขายในอนาคตที่คาดหวังเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพประเภทย่อย D 0.5 คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้ เราขอให้คุณสมัครสมาชิกช่องและคลิกที่กระดิ่งสำหรับคุณเพราะมันฟรีคุณจะเป็นคนที่จะช่วยเผยแพร่โครงการอย่างมาก GURU Markets ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกที่สำคัญทั้งหมดของคุณ อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ 20.3 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยที่ร้อยละ 11.4 ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 8.9 การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 9.718 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 189% และข้อเท็จจริงข้อนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลของราคาแลกเปลี่ยนของบริษัท Oracle Corp มีแนวโน้มที่จะตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ 226,000 ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี 701,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและประสิทธิภาพขององค์กรคือร้อยละ 189 การประมาณมูลค่าทุนตลาดต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 64.9 พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 16.9 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 284% การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน ปริมาณการขายขององค์กรต่อพนักงานคือ 320,000 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย 148,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 116% การประมาณปริมาณการขายต่อพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ดี 0.5 คะแนน หุ้นขายคิดเป็นร้อยละ 1 โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 6.5 นี่คือการประเมินมูลค่าของการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงให้เห็นระดับร้อยละ 59 ของบริษัท Oracle Corp ในหมวดหมู่ย่อยระดับ RC 14 คือ 47% ในทางเทคนิคแล้วหุ้นประเภทย่อยอยู่ในรายการต่ำกว่าหุ้นของบริษัท Oracle Corp เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Oracle Corp และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Oracle Corp มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ 23.5 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดย่อยที่ร้อยละ 7.2 สิ่งนี้ไม่ได้พูดอะไรที่ชัดเจนแต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ผลลัพธ์ทั้งหมด 0 จาก 10 คะแนนคะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ 2.5 คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม เราจะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ 0.3 คะแนน เทียบกับคะแนน 0 คะแนน Oracle Corp มาดูตารางการสั่งซื้อกันใครๆก็ใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากการวิเคราะห์ของบริษัท Oracle Corp ข้อมูลและระบบอ้างอิงการประเมินมูลค่าหุ้น GURU Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ อย่าเปิดคำสั่งซื้อเนื่องจาก Oracle Corp บริษัทประเภทย่อยที่มีมูลค่าสูงเกินไป ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบและใช้งานข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU Markets คุณคือผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก